Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงสเปคนะครับของมือถือจากค่าย OnePlus นะครับผมนั่นก็คือ OnePlus Nord 2T นะครับซึ่งสเปคจะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวลองไปฟังกันเลยครับสำหรับ OnePlus Nord 2T นะครับ 2T นะฮะเอาง่ายๆก็มีสเปคดังนี้นะครับผมมาพูดกันที่ตัวเครื่องก่อนแล้วครับสำหรับตัวเครื่องเนี่ยมีความหนาประมาณ 8.2 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ 190 กรัมนะครับ ด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับเป็นกระจกนะครับผมเป็น Gorilla Glass 5 นะฮะส่วนรอบตัวเครื่องนะครับผมก็จะเป็นพลาสติกนะครับรองรับซิมการ์ดแบบ Dual SIM นะครับมาพูดถึงเรื่องหน้าจอกันบ้างนะครับหน้าจอเนี่ยก็จะให้หน้าจอขนาดมาอยู่ที่ 6.43 นิ้วนะครับเป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะครับรองรับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 90 Hz นะครับที่สำคัญเนี่ยรองรับ HDR10 Plus ด้วยนะครับสำหรับความละเอียดของหน้าจอนะครับก็จะอยู่ที่ Full HD Plus นะครับที่ 1080 คูณ 2004 พิกเซลนะครับความอัดแน่นของเม็ดสีนะครับจะอยู่ที่ 409 ppi นะครับมาพูดถึงชิปเซตกันบ้างนะครับสำหรับ Nord 2T ตัวนี้นะครับผมก็จะใช้ชิปเซตของ MediaTek Dimensity 1300 นะฮะ GPU นะครับมาพร้อมกับ Mali G77 MC9 นะครับ Android เวอร์ชัน12 นะครับมาพร้อมกับ Oxygen OS 12.1 นะครับน่าเสียดายนะครับที่รุ่นนี้นะครับไม่รองรับ Micro SD card นะครับแต่ว่าความจุภายในนะครับผมก็ให้มาทั้งหมด 2 ขนาดนะครับผมได้แก่ RAM นะฮะ8 GB ROM 128 GB นะฮะแล้วก็ RAM 12 GB นะฮะ ROM 256 GB นะครับใช้หน่วยความจำแบบ UFS 3.1 นะครับมาพูดถึงเรื่องกล้องกันมานะฮะกล้องเนี่ยก็ให้มาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะฮะ ได้แก่กล้องหลักนะฮะความละเอียดอยู่ที่ 50 เมกะพิกเซลนะครับ f 1.9 นะครับมี OIS กันสั่นด้วยนะฮะกล้องที่2นะครับก็คือกล้อง Ultra Wide นะครับความละเอียดอยู่ที่ 8 เมกะพิกเซลนะครับ f 2.2 นะฮะกล้องสุดท้ายเนี่ยเป็นกล้อง Depth นะฮะความละเอียดอยู่ที่ 2 เมกะพิกเซลนะครับ f 2.2 นะครับมี Dual LED Flash มาให้ด้วยนะครับรองรับการถ่ายวิดีโอแบบ 4K นะฮะ 30 frame rate นะครับแล้วก็มี EIS ด้วยนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอนะกล้องหน้านะครับให้ความละเอียดมาสูงถึง 32 เมกะพิกเซลนะฮะ f 2.4 นะครับเป็นกล้อง wide ด้วยนะฮะมี Auto HDR ด้วยนะครับรองรับการถ่ายวิดีโอที่ 1080p 30 frame rate มี EIS ด้วยนะฮะ ลำโพงนะครับเป็นลำโพงคู่สเตอริโอนะครับไม่มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรมาให้นะครับ Wi-Fi นะครับเป็น Wi-Fi 6 นะครับ Bluetooth 5.2 นะครับแล้วก็มี USB Type C นะครับ 2.0 มาให้ด้วยนะครับ การสแกนลายนิ้วมือนะครับก็สแกนที่หน้าจอนะฮะสำหรับแบตเตอรี่นะครับให้มาสูงถึง 5,000 มิลลิแอมป์นะครับรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 80 วัตต์นะครับ USB Power Delivery นะครับสำหรับสีนะครับมีมาให้ 2 สีนะครับผมได้แก่ Grey Shadow นะครับผมแล้วก็ Jade Frog นะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่เป็นสาวกของ OnePlus นะครับก็ น่าจะมีข่าวดีนะครับที่จะนำเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับ เหมือนผมเห็นแวบๆนะครับว่าผ่านการรับรองจากกสทชนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ คาดว่านะ อันนี้คือต้องบอกว่าเห็นแวบๆนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่องผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมบ๊ายบาย